ทีเอาแบบ
อ่าโอเค
เวลาไปถึงที่บ้านนะคะ ก็คือเราจะครับผมแป๊บนึงนะ เวลาเราไปถึงที่บ้านเราจะตั้ง Wi-Fi นะคะ กดมาที่เมนูก่อน แล้วกดตัวเลื่อนให้เป็นข้อ 5คำว่า Network นะคะ Network เสร็จปุ๊บ กดโอเคค่ะ เลือกเลื่อนลงนะคะ เป็นข้อ 3 Set up Wizard กดโอเคก่อนนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาให้ yes กับ no กดเลข1ค่ะคือ yes รอแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้มันกำลัง search หาสัญญาณ Wi-Fi ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ พอมันเจอเสร็จแล้ว เจอ Wi-Fi บ้านเราเสร็จแล้วเนี่ย ผมสมมติว่ามีชื่อของเรา ชื่อ Wi-Fi บ้านเราขึ้นมา ก็กดโอเค อันนี้เดี๋ยวเรารอดูแป๊บนึงอ่ะ search หาเสร็จแล้วนี่ อันนี้คือ รายชื่อของ Wi-Fi ที่อยู่รอบตัวเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ที่รับได้นะคะ มี True Easy Ink ก็คือที่ร้าน อ่ะสมมติว่าเอา Easy Ink ก่อนแล้วกันEasy Ink กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วมันให้ใส่ password เราก็กด password ลงไป แค่นี้ กด password ลงไปเนาะ อ่ะสมมติว่ากด password ร้านลงไป อันนี้คือ password Wi-Fi ของเรานะคะ ง่ายง่ายไม่ยาก สอง อ่ะ กด Wi-Fi สัญญาณ อ่ะพอได้สัญญาณ password เสร็จแล้วก็กดโอเค รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมันมีให้ yes กับ no ให้กด yes ค่ะ แล้วมันจะ connect มา 1 ใบ ก็คือมันจะ test ออกมา 1 แผ่น โดยที่ ถ้าสมมติว่า connecting เสร็จแล้วมันก็จะมีกระดาษออกมา 1 ใบนะคะ รอสักพักนึง แป๊บหนึ่ง ไม่นาน พอ connect แล้วเดี๋ยวมันจะออกมา 1 แผ่น ที่บ้านก็เหมือนกันนะคะ รอก่อน รอเดี๋ยวมัน connect มา 1 แผ่น ขึ้นอยู่กับสัญญาณ Wi-Fi เราเร็วหรือช้านะคะ มันจะขึ้น connect แล้วค่ะ ให้กดโอเค ก็กดโอเคไป อันนี้คือให้เรา print test ออกมา 1 ใบ ว่าคือที่เป็น test เนี่ยคือหมายถึงว่ามันได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเราละ พอเชื่อมต่อที่บ้านเราเสร็จแล้ว ก็ออกมาแค่1ใบ อันนี้คือ connect แล้วก็คือจะขึ้นแบบนี้นะคะ พอ connect เสร็จแล้ว อันนี้คือจบ เราไม่ต้องมาทำอะไรกับตัวเครื่อง เราก็ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ตัว โทรศัพท์มือถือ อ่ะ อันนี้ปิดได้เลย